สวัสดีค่ะ พบกับช่องทำง่ายอร่อยด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พบกับเมนูดีๆทุกสัปดาห์ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้มีเมนู Mixed Berry Smoothie Yogurt ทำง่ายมาก วัตถุดิบก็น้อยมากค่ะ ไปดูกันเลย สำหรับส่วนผสมนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เราจะใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ใช้แค่ครึ่งกระป๋อง เอารสธรรมชาตินะ รสอื่นไม่เอา ไซรัป mix berry เต็ง1 75 ml นมสดเมจิ 75 ml ค่ะ แค่ 3 อย่างนี้เอง เริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่เทน้ำแข็ง 1 แก้วพูนๆใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะ ในคลิปพี่เจใช้น้ำแข็งโม่ ถ้าไม่มีใช้น้ำแข็งหลอดเล็กได้ค่ะ สูตรนี้ใส่ผงสมูทตี้หรือไม่ใส่ก็ได้เพราะเกาะกันค่อนข้างดีอยู่แล้ว เติมไซรัป mix berry เต็ง1ลงไป 75 ml เลยค่ะ เหลือติดก้นแก้วไว้นิดนึงนะคะ เอาไว้ตกแต่งในตอนหลัง ปรับเพิ่มลดความหวานได้ที่ปริมาณไซรัปเลย เติมนมสดเมจิลงไป 75 ml แล้วก็ตักโยเกิร์ตรสธรรมชาติลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลย โยเกิร์ตส่วนที่เหลือเราจะเก็บเอาไว้ตกแต่งแก้ว แล้วก็ตักใส่แก้วในภายหลังนะคะ เซตโถปั่นเลยค่ะ ใช้เวลาปั่นประมาณ 45 วินาทีถึง 1 นาทีนะคะ ก็จะได้น้ำปั่นอร่อยๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งแก้วกันก่อนที่จะเสิร์ฟนะคะ เอาแก้วมาเลย แล้วก็ตักโยเกิร์ตส่วนที่เหลือนะคะ เทด้านข้างของแก้วค่ะ ให้เป็นริ้วสีขาว ทาให้ทั่วๆเลยค่ะ เวลาใส่น้ำปั่นลงไปจะดูสวยงาม น่ารัก น่ากินมากเลย ตักโยเกิร์ตส่วนที่เหลือนะคะ โปะลงไปด้านล่าง 1 ช้อนโต๊ะ เวลาลูกค้าปักหลอดดูดนี่จะได้รับโยเกิร์ตเต็มๆเลย แล้วก็เทน้ำปั่นลงไปในแก้ว แก้วในคลิปขนาด 22 ออนซ์ อร่อยมากเลยค่ะ สูตรนี้ ถ้าเสิร์ฟน้ำปั่นให้ใช้ฝาแก้วเป็นทรงโดมนะคะ แล้วก็นำไซรัปปริมาณเล็กน้อยเนี่ยราดด้านบนของแก้วให้ดูน่ารับประทาน เวลาลูกค้าปักหลอดลงไปก็ได้รสชาติของน้ำผลไม้เข้มข้นด้วยค่ะ สำหรับส่วนผสมต้นทุนราคาขายพี่เจเอาวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สูตรนี้สามารถขายในราคา 35 บาทขึ้นไปได้เลยค่ะ คุ้มแน่นอน ใครสนใจสั่งซื้อหนังสือรวมสูตรชงเครื่องดื่มสามารถติดต่อได้ที่ LINE @imaim ขอบคุณค่ะ